Kick.
สวัสดีครับวันนี้มาต่อพัดลมครับให้กับหมูหยอง <laughs> มาต่อพัดลมเสร็จก่อนนะครับ ต่อก่อนดูด้วยก่อนเปลือง
ล่ะ พ่อกำลังทำงานอยู่
ยืนคุยกับกล้องนู่น
บัตรกีอันตราย บัตรกีอันตรายนะครับห้ามเล่นนะครับ มีดก็อันตรายนะครับ พ่อพูดนะ
ครับ เดี๋ยวดิ
หนึ่งเปิด
กำลังบัดจีอยู่นะครับใจเย็น
มันอันตรายมากเลยนะครับ แถมมีควันด้วย <coughs> ผมเอาพัดลมมาช่วยนะครับ
เก็บดีๆนะรีโมทแตกนะนะ
ผมถ่ายแล้ว
ถ่ายทำไมมันจบแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ เออผมชื่อหมูหยองนะครับ และผมจะพาไปทัวร์บ้าน กับ
หมูหยองลูกใครนะครับ
กับขาตั้ง กับตัวถ่ายเนี้ย ตัวถ่ายเหมือน ตัวถ่ายเหมือนเทคเกอร์ซ่าๆแล้วก็ผมมีรีโมทด้วยนะครับ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นการ เปิดสวิตช์วิดีโอและตัวนี้ถ่ายรูป ราคา ราคาตัวนี้สองร้อยกว่าบาท
ผมจะ
โอเคครับผมได้ของอันตรายมาแล้ว และผมจะเอาให้ดูนะครับ เออ ขึ้นยากจัง เนี่ยพาปึ้งเลือดออก แล้วก็ แล้วก็ยังมีต่ออีก อึดเออเออ
ตรงๆสิ เออ เงยขึ้นอีก เออไม่นั่งไกลๆ
พูดผมชื่อหมูหยองและเฮ้ยดูก้อนเมฆ อึดอึด อึด ไม่มีก้อนเมฆ โอ้โห ช่างหลอกจริงๆ สองร้อยบาท พอซื้อให้ และ อันนี้ค่ะที่ที่สลักออกอ่ะผมกลัวมันตกมากเลย เอ้ามันแน่นไหม อะไร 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 อะไรอะไร ปาดาปาดาปาดาปาเฮ เฮ เกือบล้ม นี่ แน่ นะลองดู ถ้าไม่ลองมันก็จะไม่ได้ ลองทำลองทำต้องลองทำ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ปั๊บ ยาวยาวยาว ต่อ เอา
อย่าไปตัดเล่น
อย่าไปเหยียดตัดครับอย่าตัด
เอาปิดดิไลฟ์อยู่
อ่าเย่
โอ้
โอเค นี่
อะไรบอกเขาด้วย
บิดเวิร์ม บิดเวิร์ม ต้องมาถูก ถูก ถูก
พันไว้ดีๆเอาออกมาทำไมเลอะเยอะเยอะแยะอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวก็โดนด่า
อ่ะฮะ พ่อครับช่วยผมหน่อย
ช่วยอะไร
ช่วยพัน
พันไว้เหมือนเดิมดีๆ
ได้แล้ว โอเค แอบบ๊ายบาย ครับ
ชื่อเด็กชายอะไรก็ว่าไป
ผมชื่อเด็กชายทักดานายเดชอนันต์ นามสกุล เดชอนันต์
เรียน
แล้วก็ชื่อจริงชื่อหมูหยอง
เรียนอยู่ชั้น ชื่อเล่นชื่อหมูหยอง
เล่น ชื่อเล่นชื่อหมูหยอง
เรียนโรงเรียนไหนชั้นไหน
เรียนโรงเรียนอนุบาลนาโพชั้นป หนึ่ง ไม่ใช่ปหนึ่งทับหนึ่งนะ
ตัวหนึ่งที่สุด
ปสองป
ตัวหนึ่ง
จริงๆผมเป็นปหนึ่งทับศูนย์
หนึ่งให้ศูนย์ยังไง ตัวหนึ่ง
นี่เหล็ก
โอ้
โอ้กินเหล็ก น้ำน้ำน้ำ
มาเป็นคน
ปิ้ ว โฟกัสปากว้าวปากอ่ะ โอ้ย แล้วเหมือนทำเพื่อ
อะไร
มาดูวงจร นี่ พ่อทักทายกล้องหน่อย
ก็ดูปรับกล้องนี่เห็นหน้าคนที่ไหนนั่นน่ะ เออพี่พีทเออพี่ดิก เออสวัสดีครับ ผมพ่อหมูหยองครับ นี่นี่ลูกชายผม นี่หน้าลิงเงี้ยนี่นี่อุ้ย
อืม
ไม่ใช่ใช่ไหม เอาคุยคุยกับคุยกับ คุยกับคนชมก่อนคุยคุยไปพ่อชมงานอยู่
อืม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 ดูวงจร นี่คือ รีโมท มีสวิตช์ on off ด้วย อย่ามา หล่น ตอนนั้นน่ะหมูหยองทำหล่นน่ะและอันเนี้ยมันหลุดออกเลย
จะโดนตี
เอา เดี๋ยวแป๊บนึง นี่คืออุปกรณ์ตัดเหล็กเส้น ดูนะ ตัดเหล็กเส้นจริงๆเอาเหล็กเส้นมา แล้วก็ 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 เนี่ยก็ อย่าตัดตัด ดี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 พ่อพอผม โอ้ บอกว่า เอามา ชอบ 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 ทับ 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 อืม อืม ก็พอได้อยู่ อื นี้เหรอ ลองอย่าตัดตัดดู อย่าตัดตัดอย่า อย่าตัดตัด ตัดอย่าตัดตัดอย่าอย่าตัด อย่าตัดตัด ตัด ตัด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  บายบาย บายบาย